สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงาน Power Amp นะครับ Power Amp Chonlatee sound ประกอบใหม่นะครับ เครื่องนี้ก็เป็นของผมเองประกอบเองนะครับ ตัวนี้ 1,600 วัตต์นะครับ Chonlatee sound 1,600 วัตต์ จะเป็นกล่องไฟตรงรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ มีโลโก้วัตต์ มีโลโก้ Chonlatee sound แบบนี้นะครับ ส่วนภายในก็จะเป็นหม้อแปลง 2,000 VA นะครับ เกินวัตต์ เกินเครื่องนะครับ หม้อแปลงเกินรุ่นเครื่องนะครับ ทรานซิสเตอร์ 16 คู่ capa 6 ลูกแบบนี้นะครับ ภายในก็เดินระบบสวยๆนะครับ จะได้ไม่รกสายตานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีแจ็คครบทุกอย่างนะครับ มีแจ็ค phone XLR Speakon นะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องประกอบใหม่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ต่อสายจะใส่เป็นแบบกดนะครับ มันก็จะใช้งานง่ายนะครับ โอเค สเปคประมาณนี้นะ สเปคเครื่องนี้ก็เอาไว้ขับพวกเบส 18 นิ้ว โครงปั๊ม โครงหล่อได้เลยนะครับ 104 นิ้ว ค่า 2 ดอกกำลังพอดีพอดีนะครับ หรือเอาไปขับเป็นเสียงกลาง 15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับ ค่า 3 ก็ได้นะครับ หน้าตาก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจนะ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ ที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp ประกอบใหม่ งานประกอบใหม่ เป็นงานรอคิวประกอบนะครับ ทุกเครื่องนะครับ งานตู้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นงานรอคิวประกอบ ก็ช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ แล้วแต่คิวนะ โอเค ใครสนใจนะครับ ก็ทักกันมาที่ Facebook Chonlatee sound นะครับ Power มือหนึ่งจากร้านผมนะ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็จะมีประกันให้นะครับ ประกัน 1 ปีนะครับ ประกัน 1 ปี เสียมาระเบิดมาซ่อมฟรีนะครับ เสียมาระเบิดมาซ่อมฟรีเลย แล้วก็ถ้าเกิน 1 ปีแล้วก็ยังเป็นฟรีค่าแรงนะครับ จะเสียแค่ค่าอะไหล่นะครับ สมมุติว่าเกิน 1 ปีแล้วมีเสียมีระเบิดมา ก็ยังซ่อมฟรีค่าแรงนะครับ แต่เสียค่าอะไหล่ โอเค ตามนี้นะครับ เครื่องมือหนึ่ง Chonlatee sound นะครับ ใครสนใจก็ทักกันมา
คนแบบไหนที่ฉันฝันไว้ในใจ คนแบบไหนที่ฉันหวังให้เป็นจุดหมายฉันไม่เคยจะรู้ใจตัวเอง แล้วเมื่อไรจะตอบตัวเองได้สักทีใช่เธอคนนี้หรือว่าอาจจะเป็นเขา อยากรู้ว่าเธอคือใคร
ใครสนใจ power amp ประกอบใหม่ Chonlatee sound นะครับ ก็ทักกันมาได้เลยที่ Facebook Fanpage นะครับ Chonlatee sound นะครับ ตามนี้เลย ส่วนคลิปนี้ก็ test อยู่กับตู้ 18 AT 18 นะครับ ดอกตูมตามคงหล่ออยู่ แล้วก็พ่วงกับเสียงกลางนะครับ กลางแหลม 6 นิ้วครึ่ง 4 ดอกนะครับ ส่งงานพร้อมกับ 2,000 นะครับ ส่งงานพร้อมกับ Chonlatee 2000T นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวขึ้นมารีวิวอีกต่อไป คลิปต่อไปนะครับ โอเค